ผลิตโชคกัลยาณบุตรครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับ มากราบขอโทษคนไทยทุกๆคนเลยนะครับ ที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ในตัวของผมเองนะครับ ในตัวของผมเองผมก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองเช่นกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับ ในการกระทำที่ทำลงไปในวันนั้นนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมายที่ทุกคนได้ชมคลิปนะครับ จริงๆแล้วผมไม่มีเจตนานะครับ อยากจะทำให้ใครต้องเอ่อเจ็บตัวหรือว่าอยากจะทำให้ใครเสียใจเลยครับ แต่ด้วยความที่ผมพลาดผมได้มีการดื่มเยอะเกินไปนะครับ จนผมทำให้ผมครองสติได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยอาจจะมีอาการครองครองสติได้ไม่เต็มที่แล้วก็เลยจึงเกิดเป็นที่มาของเอ่อเหตุต่างๆนะครับ ผมจึงอยากจะมาขอโทษนะครับหลายๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นจริงๆเลยนะครับ ผมไม่ไม่คาดคิดเลยนะครับว่าเหตุในวันนั้นจะสามารถเกิดให้ทุกคนต้องลำบากเพราะผมได้ขนาดนี้นะครับ ผมต้องขอโทษพี่ที่ขับแท็กซี่นะครับ ที่ผมไปทำให้แกหวาดกลัวนะครับ ต้องทำร้ายจิตใจแกทำให้แกหวาดกลัวกับผมนะครับ พี่ที่ขับรถกระบะสีขาวนะครับ ที่ทำให้พี่แกต้อง ต้องทรมานกับกับการหวาดกลัวกับชื่อของผมเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ที่ผมทำลงไปผมรู้สึกไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากจะทำนะครับ ให้ทุกคนเสียเสียกำลังใจแล้วก็เจ็บเจ็บหรืออย่างไรก็ตามนะครับ และอีกเช่นกันนะครับสำหรับพี่คนที่ใส่หมวกกันน็อกที่เราได้มีการต่อสู้กันนะครับสำหรับผมผมขออนุญาตพูดเลยนะครับว่าผมก็ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้จักกันเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะขอโทษพี่ด้วยนะครับ ที่ถ้าผมล่วงเกินอะไรพี่ไป ผมก็อยากจะขอกราบขอโทษมาณที่นี้นะครับ เพราะผมเองยัง